สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เมื่ออัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธา โดยอาจารย์อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่พี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังรายการวิทยุเสียงอิสลามที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับในช่วงของเรียนตัฟซีรกับอาจารย์อับดุลลอฮ์นะครับในหัวข้อเมื่ออัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธา ผมพยายามที่จะไล่เรียงให้พี่น้องนะครับได้ผ่านอายะห์นะครับ ลำดับที่2นะครับก็คืออายะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีรับสั่งเรียกผู้ศรัทธาและใช้ผู้ศรัทธาให้ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพระองค์ทรงแนะนำวิธีการไว้2วิธีก็คือ1อาศัยความซอบัรอดทน แล้วก็วิธีที่2ก็คืออาศัยการละหมาดหรือการขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับขออภัยครับ ท่านพี่น้องครับผมยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังไปในบทเรียนครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ กระตุ้นเตือนกับพี่น้องว่าต่อไปนี้ เราต้อง น้อมนำเอาสิ่งที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ประการนี้ อาศัยการละหมาดอาศัยการดุอาเนี่ยเป็นวิธีการในการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ แต่เราจะมั่นใจได้อย่างไรนะครับว่าการละหมาดของเราการขอดุอาของเราเนี่ยเมื่อเราทำแล้วเราจะได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเมื่อการละหมาดของเราเนี่ยยังห่างไกลจากการละหมาดของรอซูลการขอดุอาของเราก็ยังห่างไกลจากการขอดุอาของรอซูลใช่ไหมครับรอซูลบอกอุดอุลลอฮะวะอันตุมมูกินูนบิลอิญาบะห์เวลาท่านทั้งหลายขอดุอาจากอัลลอฮ์เนี่ยให้พวกทั้งหลายมั่นใจด้วยว่าอัลลอฮ์จะรับ ใช่ไหมครับตอนนี้เราขอดุอาแบบเผื่ออัลลอฮ์จะให้ถ้าเผื่ออย่างนี้แหละครับแสดงว่าเรายังไม่มั่นใจกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออย่างในหะดีษของรอซูลบอกแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะไม่ทรง รับการดุอา มิงกอลบิลลาฮินจากคนที่มีหัวใจที่อะไรครับที่เรียกว่าไม่ เรียกว่าเผลอเรอไม่ได้ใส่ใจไม่ได้จริงใจกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าไปว่าปากว่าเปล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 ่าตาลอยคิดนู่นคิดนี่ แสดงว่าในใจของเราเนี่ยยังไม่มีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือถ้ามีก็ยังต้องมีสิ่งอื่นมาแย่งความรู้สึกตรงนี้ ความมุ่งมั่นมุ่งตรงของเราเนี่ยออกจากอัลลอฮ์ไปตรงจุดอื่นแทน งั้นใจเราลอยไงครับไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีบอกอัลลอฮ์ไม่รับดุอาของคนที่ใจลอย งั้นเราขอดุอากับอัลลอฮ์ต้องมั่นใจว่าอัลลอฮ์จะรับ แล้วก็อย่าใจลอยมุ่งตรงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่นี้ที่จะคุยกับพี่น้องในวันนี้ก็คือนะครับจะนำเสนอตัวอย่างอีกสักเล็กน้อยนะครับแต่เป็นตัวอย่างที่เคยพูดผ่านมาก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้เจาะลึกในส่วนที่เป็นรายละเอียดพร้อมกับตัวบทหลักฐานวันนี้ก็จะเอาตัวบทหลักฐานตรงนี้แหละครับแต่จะนำเสนอโดยคร่าวๆนะครับพร้อมกับเหตุการณ์ต่างๆที่มาอธิบายจุดประสงค์ความหมายของอายะห์เขาเรียกตัฟซีรอายะห์ด้วยกับสุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นตัวอย่างที่จะเป็นคำตอบว่าทำไมเราจึงต้องใช้การละหมาดนะครับในเป็นการเป็นวิธีการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับนับย้อนไปในปีคริสตศักราชที่2ครั้งที่ผ่านมาเราคุยเรื่องสงครามอูฮุดใช่ไหมครับนั่นสงครามปีคริสตศักราชที่3อันนี้ให้พี่น้องย้อนกลับไปอีกปีหนึ่งย้อนถอยไปอีกหน่อยปีคริสตศักราชที่2ซึ่งเป็นปีที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มทำสงครามศาสนา ปีแรกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันมีสงครามลักษณะเรียกว่าเล็กๆน้อยๆประปรายอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว 2-3 ครั้งแต่ว่าสงครามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะร่วมรบด้วยออกบัญชาทัพด้วยตัวท่านเองเนี่ยก็คือสงครามครั้งนี้แหละครับลองนึกสิครับว่าสงครามอะไรสงครามบาดัรเขาเรียกว่าบัดรุลกุบรอบาดัรครั้งแรกนะครับ ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านออกบัญชาทัพด้วยตัวของท่านเองท่านอิหม่ามอะห์มัด แล้วก็ บรรดานักบันทึกหะดีษและพี่น้องจะเจอเหตุการณ์นี้ในหนังสือตัฟซีรอื่นๆเยอะๆเยอะแยะเลยนะครับเล่าให้เราฟังนะครับซึ่งเป็น คำบอกเล่าจากท่านคอลีฟะห์อาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุซึ่งท่านเห็นเหตุการณ์แล้วก็บรรดาคอลีฟะห์อบูบักรตะกะอยู่ในเหตุการณ์หลายเหตุการณ์แต่ว่าสำนวนที่นำมารายงานให้พี่น้องฟังในบทเรียนครั้งนี้นะครับเป็นคำบอกเล่าจากท่านคอลีฟะห์อาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุท่านคอลีฟะห์อาลีเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าคืนนั้นนะครับในคืนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำกองทัพของฝ่ายมุสลิมนะครับไป ที่ทุ่งบาดัร เล่าย้อนก่อนตัวนี้นิดหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่า จะตัดมาตรงนี้เลยมันเกรงว่าพี่น้องจะไม่เข้าใจพี่น้องครับสงครามบาดัรเกิดมีรัชศักราชที่2เนี่ยหลังจากปีที่รอซูลอพยพออกจากมักกะฮ์มาเนี่ยรอซูลอพยพมาเนี่ยไม่มีอะไรติดตัวมาเลยแม้แต่น้อย อาศัยคอลีฟะห์อบูบักรเป็นพระสหายคนสนิทช่วยพามาอบูบักรยังมีนุ่นมีนี่ติดมาบ้างรอซูลและซอฮาบะห์ของรอซูลที่ต้องหนีอพยพเอาตัวรอดพาศาสนามาออกจากมักกะฮ์เพราะอะไรครับเพราะโดนชาวมักกะฮ์ไล่เข็นฆ่านะครับรังแกคุกคามจนกระทั่งถึงแก่ชีวิตบางคนนะครับ ในที่สุดอัลลอฮ์ทรงอนุญาตให้ท่านรอซูลอพยพมาใช่ไหมครับมาก็มาอยู่ที่มะดีนะห์ก็ได้มาได้มวลชนผู้ศรัทธาที่มะดีนะห์เนี่ยนะครับช่วยเหลือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมอธิบายไปแล้วทั้งความหมายของมุฮาญิรินความหมายของอันซอรแปลให้พี่น้องฟังหมดแล้ว รอซูลุลลอฮ์และซอฮาบะห์ที่มาจากที่โน่นเป็นมุฮาญิรินพลัดถิ่นมา ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเรียกสวนไร่นาสวนอินทผลัมบ้านช่องธุรกิจนะครับเงินทองทิ้งไว้มักกะหมดเลยเพราะมักกะยึดชาวมักกะยึดหมดเลยกุฟาร์มักกะยึดไว้หมดเลยถ้าจะไปตัวเปล่าห้ามเอาไป ห้ามเอาเขาทรัพย์สินไปหมดเลยฉะนั้นซอฮาบะห์จึงมาตัวเปล่าเวลามาอยู่ที่มะดีนะห์พี่น้องครับมะดีนะห์เนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรรมปลูกอินทผลัมปลูกผักกันอย่างนี้แหละครับไม่ใช่เหมือนมักกะห์เป็นเมืองพาณิชย์มีพ่อค้ามีตลาดเปล่าเป็นเมืองเกษตรกรรมฉะนั้นมะดีนะห์จึงสงบไม่เคยทำสงครามถึงแม้จะมีสงครามก็เป็นสงครามภายในระหว่างเผ่าอะไรกันนะครับรบรากันธรรมดา แต่ว่าพอมาถึงวันหนึ่งนะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปรึกษากับชาวอันซอรชาวมุฮาญิรีนว่าเนี่ยทราบข่าวมาว่า นะครับจะมีกองคาราวานของชาวมักกะห์ขนสินค้าผ่านมาใกล้ๆตัวเนี้ย จะเอายังไงดีเราน่าจะออกไปเขาเรียกอายัดเรากำลังอายัดไปยึดทรัพย์สินในกองคาราวานที่เป็นสินค้าพวกนี้เพื่อเป็นการชดเชยทดแทนกับที่ชาวมักกะห์ยึดเอาของเราไป ใช่ไหมครับชาวมักกะห์ยึดของเราไปหมดเลยงั้นเราทำไงเราก็ไปยึดเอาของชาวมักกะห์มาเป็นของเราทดแทนก็เป็นเพียงแค่สินค้าจำนวนหนึ่งเท่านั้นนั่นแหละใช่ไหมครับทุกคนเห็นด้วยทุกคนเห็นด้วยก็ออกกันไปนะครับพากันออกไปรอซูลออกไปด้วยพี่น้องครับไม่ได้มีม้าศึกมีอูฐไปไม่กี่ตัวนะครับมีม้าไปแค่2ตัวแล้วอูฐไปอีกจำนวนหนึ่งนะครับไม่มีอาวุธร้ายแรงนะมีเป็นเพียงแค่เป็นพร้าเป็นจอบเป็นอาวุธธรรมดาที่ชาวไร่ชาวสวนเขาใช้กันนี่แหละครับ ไปทำอะไรล่ะเจตนาก็คือจะไปขัดขวางระหว่างทาง กองคาราวานแล้วยึดทรัพย์สินแค่นั้นแหละครับไม่ได้จะทำสงครามแต่พอออกไปแล้วพี่น้องครับชาวมักกะห์รู้ข่าวเพราะตอนรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ที่ ตอนที่ไปจะไปที่ตั้งที่บาดัดเนี่ยนะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งสปายออกไปสืบก่อน ส่งสปายออกไปสืบก็ ว่าไปถามจนกระทั่งกองคาราวานอบูซุฟยานที่พามาถึงเนี่ยนะครับทราบข่าวเพราะอะไรอ่ะเพราะ มีคนเล่าให้กองคาราวานให้อบูซุฟยานฟังว่าเนี่ยก่อนที่ท่านจะเดินทางมาถึงเนี่ยมันมีคนแปลกหน้ามาถามว่ากองคาราวานจะมาถึงช่วงไหนปันไหนยังไงก็แล้วแต่แต่พวกเราไม่รู้จัก ก็ไปเล่าให้อบูซุฟยานฟังอบูซุฟยานนี่เสนะครับเป็นเสเลยก็ ระแคะระคายซึ่ง มันแปลกนี่มันทำไม่เคยมีใครมาดักถามเราแบบนี้ถามหาพวกเราชาวกองคาราวาน ก็ เขามายังไงเนี่ยเขามีม้ามานะเขาขี่ม้าขี่อูฐมานะก็ไปเขี่ยอึดูพี่น้องครับไปเขี่ยอึม้าอึอูฐดูเฮ้ย ม้าพวกนี้มันไม่ได้กินพืชกินหญ้าเหมือนกับม้าของพวกเรานะ ม้าพวกนี้มันกินอะไรมันกินผักกินเมล็ดอินทผลัมออกมานี่แสดงว่ามันต้องมาจากพื้นที่ที่มีอินทผลัม แสดงว่าเนี่ยมันต้องมาจากพวกมูฮัมหมัดที่มะดีนะห์แน่เลย ในที่สุดนะครับก็ระแคะระคายในที่สุดส่งคนม้าเร็ววิ่งกลับไปมักกะเลยนะครับไปปลุกระดมชาวมักกะให้ออกยกขบวนออกมาเพื่อที่จะมาอารักขากองคาราวานในเวลาเดียวกันอบูซุฟยานก็หันกองคาราวานเดินอ้อมไปทางอื่นแล้วก็ ให้กองทัพชาวมักกะเนี่ยมาประจันบานกับกองกำลังของท่านนบีแทนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพาคนไป300คนเองครับ300กว่าคนในขณะที่กองทัพชาวมักกะเนี่ยพาม้ามาหลายร้อยตัวพาอูฐมาหลายร้อยตัว นะครับหวังที่จะมาขยี้มาบดขยี้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ราบคาบเลยเพราะอะไรครับเพราะว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่มักกะเนี่ยนะครับอยู่มักกะแล้วก็หนีออกมาเนี่ยมาอยู่มะดีนะห์ยังจะมากระด้างกระเดื่อง นะครับชาวมักกะอีก ในที่สุดนะครับอบูละฮับอบูญาฮันอุมัยยะห์ใครตะใครนะครับพาไม่ใช่พาเพียงแค่อูฐนะพี่น้องในรายงานนี่บอกว่าเอาแกะเอาแพะมาอีก 600-700 ตัวในบางรายงานบอก200ตัวในบางรายงานบอก 600-700 ตัว นะครับถามเอามาทำไมเนี่ย เอามาเพื่อที่จะมาเชือดฉลองแล้วแจกให้ทหารกินคนละตัวพี่น้องดูมันความคิดของมัน มันจะเอามาเชือดบอกว่ามันจะมาบดขยี้นบีให้ราบคาบ พนาศูนย์ไปเลยนะครับไม่เหลือซากเลยแหละกองกำลังของนบีและมันจะเชือด แกะแพะของนบีอูฐของนบีกองทัพของฝ่ายมุสลิมแล้วก็จะแจกให้ทหารกินกันคนละตัวเอาให้เปรมเลยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบข่าวกองคาราวานก็ชวดไปแล้วหนีไปทางอื่นแล้วใช่ไหมครับยิ่งไปกว่านั้น กองทัพของชาวมักกะพากันมาอีกเป็นหมื่นๆคนมาเพื่อที่จะมาขัดขวางมาสกัดแล้วก็มาฆ่าทำลายกองทัพกองกำลังของฝ่ายนบีนบีหนักใจครับทำยังไงดีนบีก็เลือกชัยภูมิดีๆกันแล้วแหละนะครับแต่ว่าคืนนั้นเดี๋ยววันรุ่งขึ้นต้องประจันบานกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคืนนั้นทั้งคืนเลยนะคืนที่ต่างฝ่ายต่างมาพร้อมที่จะประจันบานที่จะเผชิญหน้ากันแล้วนะครับซึ่งเป็นคืนก่อนการประจันบานระหว่างกองทัพของฝ่ายมุสลิมและก็กองทัพของฝ่ายมุชริกีนกุฟาร์มักกะ นะครับบรรดาทหารหาญนะครับท่านคอลีฟะฮ์อาลีบอกพวกเราก็นอนพักเอาแรงกัน นะครับทุกคนหลับพะแย่ มีท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นที่ยังคงไม่นอนหลับไม่บรรทมด้วยนะครับท่านยืนละหมาดขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืนนั้นทั้งคืนจนกระทั่งเข้าซุโบฮ์เลยไม่ได้นอนเลยทั้งคืนจนกระทั่งถึงเวลาซุโบฮ์ และในสงครามอะฮซาบอีกเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าสงครามพันธมิตรนะครับซึ่งเกิดขึ้นในปีคริสตศักราชที่ ราวๆปีคริสตศักราชที่5นะครับน่าจะเป็นปีที่5นะครับท่านฮุดัยฟะห์อิบนุลยามานรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านกังวลเรื่องนี้นะครับเพราะกองทัพพันธมิตรมาเนี่ยมามืดฟ้ามัวดินมาไหลพวกไหลเผ่ามาเพื่อที่จะมาบดขยี้กองกำลังของฝ่ายมุสลิมนะครับตลอดคืนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่กำลังรอจะเผชิญหน้ากับฝ่ายอะฮซาบฝ่ายพันธมิตรมาปิดล้อมมะดีนะห์อยู่นะครับก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเดียวอีกแล้วครับที่ ยืนขอดุอาขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺทรงประทานชัยชนะแก่กองทัพของฝ่ายมุสลิมคืนนั้นทั้งคืนรอซูลไม่ได้หลับไม่ได้หนับไม่ได้นอนเลยยืนละหมาดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ในคืนต่อๆมาโอกาสต่อๆมาในช่วงที่เขาเรียกว่ามีการปิดล้อมของกองทัพฝ่ายมุสลิมเพราะอะไรครับเพราะว่ากองทัพมุชริกีนมาปิดล้อมมาดีนะนะครับเผาโน่นเผานี่ล้อมหมดเลยก็ กักบริเวณมุสลิมเอาไว้นะครับมุสลิมก็ขุดสนามเพาะด้วยอะไรด้วยคอนดักนะครับแล้วก็ หลายวันหลายวันนะครับที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนขอดุอาแบบนี้ทุกคืนทุกคืนเลยจนกระทั่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มีฝนนะครับแล้วก็ลมพัดกระโชกแรงมากพัดจนกระทั่งเต็นท์แคมป์ของชาวกูฟาร์ชาวมุชริกีนเนี่ยพังระเนระนาดกระเด็นกระดอนกระดึงกระดังไปหมดเลยจนกระทั่งในที่สุดมันก็พ่ายแพ้นะครับพ่ายภัยตัวเองไปหนีนะครับกระเจิดกระเจิงกันไปหมดเลยจนกระทั่งเช้าวันต่อมาฝ่ายมุสลิมเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนะครับและก็นอกเหนือจากภาวะสงครามในเหตุการณ์อื่นๆอีกนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ขึ้นแล้วท่านนบีก็อาศัยการละหมาดนี่แหละครับในการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับยกตัวอย่างเช่นการเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสเกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือเหตุการณ์อื่นๆเนี่ยอย่างสุริยคราสเนี่ยเคยเกิดขึ้นในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่เกิดเหตุเขาเรียกว่าการเสียชีวิตของลูกชายของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านอิบรอฮีมเสียชีวิตพอดีผู้คนก็พากันไปลือไปโจทย์ไปขานกันบอกว่าวันนี้เป็นวันอัปมงคลดูสิเกิดสุริยคราสด้วยลูกนบีก็มาตายด้วย ก็ไปพูดไปวิจารณ์กันต่างๆนานานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ถือโอกาสขึ้นนะครับรีบละหมาดทันทีรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยแนะนำบอกว่าต่อไปนี้พวกทั้งหลายจงรีบละหมาดทันทีเมื่อพวกทั้งหลายเห็นปรากฏการณ์สุริยคราสหรือจันทรคราสก็แล้วแต่เพราะว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงกำหนดให้เกิดขึ้นเพื่อที่จะเป็นบททดสอบเพื่อที่จะขู่นะครับให้พวกท่านทั้งหลายนั้นได้ยำเกรงได้เห็นถึงความน่าเกรงขามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเห็นไหมครับ ถ้าอย่างในนบีในอัลกุรอานบอกเนี่ยนะครับเอาทั้งหลายลองบอกสินะครับอัลลอฮ์บอกเอาลองบอกกับเรามาว่าถ้าอัลลอฮ์จะให้กลางคืนเนี่ย ยะอะลัลไลละซัรมะดันอิลายามิลกิยามะห์ ให้มันมืดต่อไปเนี่ยมันจะให้มันมืดอย่างเดียวยันวันกิยามะฮ์เลยต่อไปนี้จะไม่มีแจ้งละ อัลลอฮ์เอาเก็บตะวันไปเลยใช่ไหมครับเราเคยแจ้งอยู่ดีๆนะครับแจ้งอยู่ดีๆเคยซักเสื้อผ้าตากได้นะพืชผักเราเวลาจะถนอมอาหารเราเอาปลาเค็มเอาเนื้อมาตากได้ วันหนึ่งอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์จะประสงค์ต่อไปนี้ข้าจะไม่ให้มีดวงตะวันอีกต่อไปเอ็งอยู่ในมืดตลอดเอ็งจะทำยังไงกัน กลัวไหมครับน่ากลัวไหมครับน่ากลัวอัลลอฮ์บอกอ้าวต่อไปนี้ ข้าจะให้เกิดอะไรเกิดสุริยคราสหรือเกิดจันทรคราสต่อไปนี้ข้าจะให้มืดตลอดเลยหรือแจ้งตลอดไปเลย อยู่กันยังไงนะครับไม่ได้หลับได้นอนกันแล้วนะครับไปโผล่ไปตรงไหนง่วงจะตายก็แดดจ้าอยู่อย่างเงี้ยหลับลงไหมครับมันหลับไม่ลงหรอกมันทรมาน ฉะนั้นอัลลอฮ์บอกเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เป็นนิทัศน์อุทาหรณ์จะได้เข็ดจะได้หลาบจะได้กลัวจะได้หลาบจำกันไปบ้างยันทำยังไงอะนบีก็สุริยคราสนบีละหมาดจันทคราสนบีละหมาดเหตุการณ์ต่างๆเกิดภัยแล้งข้าวยากหมากแพงลำบากเดือดร้อนกันทั้งหมดเลยนะขอทำยังไงขอให้อัลลอฮ์ประทานน้ำฝนลงมาละหมาดสุริยะละหมาดอิสติสกอละหมาดขอฝนฉะนั้นในชีวิตของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอะไรมีปัญหารอซูลขอละหมาด รอซูลจะอาศัยละหมาดอาศัยละหมาดอาศัยละหมาดจนกระทั่งนะครับในบางเหตุการณ์แม้กระทั่งยาทับรอซูลทำจนกระทั่งแม้กระทั่งไม่มีความเดือดร้อนอะไร แต่รอซูลต้องการสบายใจต้องการสงบสติอารมณ์ต้องการความสุขในใจรอซูลก็จะไปละหมาดใหม่ รอซูลไม่อยากเครียดรอซูลไม่อยากซีเรียสรอซูลไม่อยากกังวลไม่อยากฟุ้งซ่านทำไงครับรอซูลบอกอินนามายุอิละกุรตุไอนีฟิศศอลา รอซูลเราบอกว่าความสุขในใจสูงสุดของฉันคือฉันยืนละหมาดพอละหมาดแล้วมีความสุขแต่ถ้าเราละหมาดแล้วครับเราละหมาดแล้วเราหงุดหงิดนะครับเราละหมาดหงุดหงิดเราละหมาดแล้วโมโหอิหม่ามมันอ่านนานเหลือเกินอิหม่ามมันอ่านช้าเหลือเกินอิหม่ามมันอย่างนั้นอิหม่ามมันอย่างนี้เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะเราไม่มีความสุขในละหมาดเหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังเล่าให้พี่น้องฟังซอฮาบะห์บางคนเขาบาดเจ็บมาแล้วเขาจะผ่าตัดเอาอาวุธที่มันฝังอยู่ในร่างกายเขาออกเนี่ยเขาไม่มียาสลบเขาไม่มียาชาแต่เขายืนละหมาดแล้วหมอก็ผ่าไปสิครับเขาไม่รู้สึกอะไรเลยละหมาดเสร็จแล้วสลามเสร็จแล้วเขาเพิ่งจะรู้สึกตัว พี่น้องครับบางคนเขาละหมาดเนี่ยนกมาเกาะได้เลยเพราะเขายืนนิ่งแต่เราล่ะครับเรายืนยุกยิกยุกยิกยุกยิกจนกระทั่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนั่นเป็นเพราะใจเราไม่สงบถ้าใจสงบนะครับเราก็จะ อะไรครับเราก็จะเขาเรียกว่า ร่างกายของเราก็จะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับอ้าวสรุปนิดนึง อัลลอฮ์บอกวัสตะอีนูบิศศอบริวัสศอลาฮ์วะอินนะฮาละกะบีเราะตุนอิลลาอะลัลคอชิอีนนะครับอยู่ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์เหมือนกันนะครับแต่เป็นอีกอายะห์หนึ่งที่อยู่ใน ซูเราะห์อีกอายะห์ที่45โดยประมาณนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่ได้ขึ้นต้นโดยยะลดีนาอามานูก็เลยไม่ได้เอามานำเรียนกับพี่น้องสรุปสาระสำคัญนิดนึงหนึ่งการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ถือเป็นอิบาดะห์การอิสติอานะห์เป็นอิบาดะห์และเป็นการแสดงออกถึงความมีศรัทธาของเราที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมุสลิมต้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺองค์เดียวเพราะเป็นอิบาดะห์ต้องขอกับอัลลอฮฺเท่านั้นไปขอสิ่งอื่นไม่ได้อัสซอบรุคือความสบัดความอดทนเป็นคุณธรรมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงใช้เป็นมาตรการในการสอนให้พวกเราที่เป็นผู้ศรัทธานะครับน้อมนำเอาเรื่องของการอดทนอดกลั้นการรู้จักระงับยับยั้งชั่งใจนะครับและถือเป็นลักษณะนิสัยที่ดีของผู้ศรัทธาสำหรับมุสลิมและก็เป็นการแสดงออกถึงความมีอีมานถ้าเราสะบัดอดทนเราแสดงว่าเราริดอเรารับสภาพได้แต่ถ้าเราโวยวายตีโพยตีพายนี่เรากำลังกระด้างกระเดื่องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศอลาห์นะครับที่มีอยู่ในอายะห์อาจจะหมายถึงการวิงวอนการขอดุอาก็ได้และอาจจะหมายถึงละหมาดก็ได้และทั้งสองอย่างเป็นวิธีการในการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทั้งหมดเลยฉะนั้นจะละหมาดจะดุอาจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้เรามีซอบัตควบคู่ไปด้วยเพราะซอบัตจะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับพวกเรานั่นเองก็เราจบนะครับอายะห์ ในส่วนนะครับอายะห์ตรงนี้นะครับด้วยเวลาที่เหมาะสมพอดีเลยกลับมาพบกันในอายะห์นิดะที่เป็นคำเรียกขานของอัลลอฮ์ในลำดับที่3จะเป็นอายะห์ที่เท่าไหร่อายะห์ใดเนื้อหาอย่างไรกลับมาพบกันได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม